การผลิตมะนาว มะนาวมีชื่อท้องถิ่นว่า ส้มมะนาว มะลิว ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ เป็นไม้พุ่ม สูง 2-4 เมตร กิ่งอ่อนมีหนามแหลม เปลือกต้นเรียบ มีสีน้ำตาลปนเทา ใบเป็นใบประกอบ เรียงสลับ ใบย่อยรูปไข่หรือรียาว กว้าง 3-5 เซนติเมตร ยาว 4-8 เซนติเมตร ปลายใบแหลม โคนใบมน มีปีกแคบๆขอบใบหยิก มีต่อมน้ำมันกระจายอยู่ตามผิวใบ ดอกเป็นช่อสั้น 5-7 ดอก หรือออกดอกเดี่ยวตามซอกใบ ปลายกิ่งดอกสีขาว มีกลีบดอก 4-5 กลีบ หลุดร่วงง่าย ผลเป็นรูปทรงกลม ผิวเรียบเกลี้ยง ผลอ่อนมีสีเขียวเข้ม พอแก่จะเป็นสีเหลือง มีรสเปรี้ยว เมล็ดมีลักษณะกลมรี สีขาวนวล มี 10-15 เมล็ด พันธุ์และการปลูก มะนาวแป้น มีลักษณะผลใหญ่ ค่อนข้างกลมแป้น เปลือกบาง น้ำมาก นิยมบริโภคมากกว่าพันธุ์อื่นๆ เช่น แป้นพิจิตร 1 แป้นรำไพ แป้นดกพิเศษ และแป้นทราย มะนาวไข่ เป็นมะนาวพื้นเมืองพันธุ์หนึ่งของไทย ผลอ่อนมีลักษณะกลมยาว หัวท้ายแหลมจะค่อยๆมนเข้าเมื่อโตขึ้น เมื่อโตเต็มที่จะมีลักษณะกลมมนเป็นส่วนใหญ่ หัวและก้นมีจุกไม่แหลม ผิวเรียบ เปลือกบางใส มีสีเขียวเข้ม เมื่อแก่จัดมีสีเหลืองอมเขียว ผลมีขนาดโตกว่ามะนาวหนัง ออกผลดก มีน้ำมาก มีรสเปรี้ยว และมีกลิ่นหอม มีเมล็ดค่อนข้างน้อย เช่น แม่ไก่ไข่ดก มะนาวพิจิตร 1 มีลักษณะผลใหญ่ ทรงกลมกึ่งแป้น เปลือกบาง เนื้อฉ่ำ มีเมล็ดน้อย มีน้ำมาก รสเปรี้ยวจัด และมีกลิ่นหอม มะนาวหนัง มีลักษณะผลอ่อน กลมยาว หัวท้ายแหลม เมื่อโตเต็มที่ ผลจะมีลักษณะกลมค่อนข้างยาว มีเปลือกหนา ทำให้เก็บรักษาผลได้นาน เช่น หนังคันธุรี มะนาวพันธุ์อื่นๆ เช่น มะนาวตาฮิติ สภาพพื้นที่ที่เหมาะสม สามารถปลูกได้ดีในดินทุกชนิด โดยเฉพาะดินร่วนซุย การระบายน้ำดี เป็นแหล่งน้ำสะอาด มีค่าความเป็นกรดด่าง 5.5 ถึง 6 มีอินทรีย์วัตถุสูง ควรเลือกพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำเพียงพอ การเตรียมพื้นที่ปลูก พื้นที่ลุ่ม ทำคันดินให้มีความกว้างประมาณ 6-8 เมตร สูงกว่าระดับน้ำท่วม 50 เซนติเมตร ทำร่องเพื่อระบายน้ำ ยกร่องปลูกขนาดกว้าง 1.5 เมตร ร่องลึก 1 เมตร ใช้ระยะปลูก 5 คูณ 5 เมตร ส่วนพื้นที่ดอน ไถพรวนเพื่อกำจัดวัชพืช และทำให้ดินร่วนซุย ระยะปลูก 4 คูณ 4 ถึง 6 คูณ 6 เมตร วิธีการปลูก ควรปลูกในช่วงต้นฤดูฝน ขุดหลุมขนาดกว้างยาวและลึก 50 เซนติเมตร ผสมดินด้วยปุ๋ยคอก 10 กิโลกรัม และหินฟอสเฟต 50 กรัม ใส่ลงในหลุมให้สูง 2 ใน 3 ของหลุม วางกล้าในหลุม แกะถุงพลาสติกออก ระวังอย่าให้ดินแตก แล้วกลบดิน กดดินบริเวณโคนต้นให้แน่น ปักไม้หลักและผูกเชือกยึด เพื่อป้องกันลมพัดโยก ควรใช้วัสดุคลุมดินบริเวณโคนต้น รดน้ำให้ชุ่มและทำร่มเงาพรางแสงแดด การใส่ปุ๋ย ให้น้ำ และการดูแลรักษา การใส่ปุ๋ยระยะเตรียมต้น ปุ๋ยอินทรีย์ ใช้ปุ๋ยคอก 5 กิโลกรัมต่อหลุม โดยใช้รองก้นหลุมก่อนปลูกต้นมะนาวลงไปในหลุม และใส่ปีละ 10-15 กิโลกรัมต่อต้น เมื่ออายุได้ 3-4 เดือน ควรใส่ปุ๋ยสูตร 15-15-15 อัตรา 150 กรัมต่อต้น บริเวณรอบทรงพุ่มและให้น้ำ อายุ 1 ปี ใส่ปุ๋ยสูตร 15-15-15 อัตรา 300 กรัมต่อต้น อายุ 2 ปีขึ้นไป ควรใส่ปุ๋ยสูตร 15-15-15 อัตรา 500 กรัมต่อต้น ใส่ปีละ 2 ครั้ง การใส่ปุ๋ยระยะออกดอก ระยะก่อนออกดอกประมาณ 1-2 เดือน เพื่อเร่งการเจริญเติบโต ใส่ปุ๋ยเคมีสูตรที่มีฟอสฟอรัสสูง เช่น 12 24 12 อัตรา 0.5 ถึง 1 กิโลกรัมต่อต้น หรือพ่นปุ๋ยทางใบ สูตร 3 10 10 อัตรา 100 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร ในระยะเร่งการออกดอก ควรใส่ปุ๋ยทางใบสูตร 0 52 34 อัตรา 25-50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร การให้น้ำ ให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ ช่วงปลูกใหม่ควรให้น้ำวันละครั้ง หลังปลูก 15 วัน มะนาวจะสามารถตั้งตัวได้ ให้น้ำเดือนละ 2-3 ครั้ง ใช้วัสดุมาคลุมดินบริเวณโคนต้น เพื่อรักษาความชื้น เริ่มงดให้น้ำก่อนออกดอก เพื่อให้มะนาวสะสมอาหารให้สูงถึงระดับที่สามารถสร้างตาดอกได้ การดูแลรักษา การกำจัดวัชพืช การตัดโดยใช้เครื่องตัดหญ้า หรือการใช้สารเคมีที่สามารถป้องกันกำจัดวัชพืชได้ การค้ำกิ่ง เพื่อป้องกันกิ่งฉีกหักในช่วงติดผล วิธีการค้ำกิ่ง ใช้ไม้รวก หรือไม้ไผ่ทำเป็นง่าม สอดเข้ากับกิ่งมะนาว แล้วใช้เชือกผูกมัดกิ่งไว้ ทำคอกหรือนั่งร้าน การตัดแต่งกิ่งหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิต ตัดกิ่งที่หักเสียหาย เป็นโรค กิ่งแห้ง กิ่งกระโดง เพื่อลดการทำลายของโรคและแมลง และเป็นการควบคุมขนาดทรงพุ่ม การชักนำให้มะนาวออกดอกนอกฤดูในสภาพแปลง การคัดเลือกพันธุ์ ควรเป็นพันธุ์ที่ตลาดมีความต้องการ ออกดอกติดผลง่าย ให้ผลดก มีน้ำมาก มีกลิ่นหอม และทนทานต่อโรคแมลง พันธุ์ที่นิยมปลูก เช่น พิจิตร 1 และตาฮิติ การจัดการต้น เดือนกันยายน ใส่ปุ๋ยเคมีที่มีอัตราส่วน 1:3:3 เช่น ปุ๋ยสูตร 8 24 24 เพื่อบำรุงต้นและเร่งให้ใบแก่เร็วขึ้น เดือนตุลาคม งดการให้น้ำ เพื่อให้ต้นมะนาวสะสมอาหาร จนถึงปลายเดือนตุลาคม จึงค่อยให้น้ำเต็มที่ เดือนพฤศจิกายน มะนาวเริ่มออกดอก ฉีดพ่นสารเคมีป้องกันกำจัดแมลง ปลายเดือนพฤศจิกายน ดอกเริ่มบาน เริ่มติดผล ป้องกันกำจัดศัตรูที่สำคัญในระยะดอก รดน้ำ และใส่ปุ๋ยสูตร 12 24 12 อัตรา 100 ถึง 150 กรัมต่อต้น เดือนธันวาคม ใส่ปุ๋ยเคมีอัตราส่วน 1:1:1 เช่น ปุ๋ยสูตร 15 15 15 หรือ 16 16 16 อัตรา 100 ถึง 150 กรัมต่อต้นต่อเดือน จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ เพื่อบำรุงต้นมะนาว กลางเดือนกุมภาพันธ์ ถึงเดือนเมษายน หลังจากติดดอกประมาณ 4-5 เดือนแล้ว ผลมะนาวจะโตจนสามารถเก็บเกี่ยวได้ เก็บผลผลิตส่งตลาดได้ตรงกับช่วงที่มะนาวมีราคาแพง เดือนพฤษภาคม ตัดแต่งกิ่งหลังการเก็บเกี่ยว ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมีสูตร 15 15 15 อัตรา 100 ถึง 150 กรัมต่อต้น เพื่อบำรุงต้นให้สมบูรณ์ และพร้อมสำหรับการผลิตมะนาวนอกฤดูในปีต่อไป สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรดังนี้ พันธุ์ การใส่ปุ๋ย ให้น้ำ และการดูแลรักษา สอบถามได้ที่สถาบันวิจัยพืชสวน หมายเลขโทรศัพท์ 02-940-5484-5 โรค แมลงศัตรู และวัชพืช สอบถามได้ที่สำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืช หมายเลขโทรศัพท์ 02-579-1061 ต่อ 117